สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคุณธิดาขุนนุ้ยเลขที่25ค่ะ อยู่ชั้นป.1/1ค่ะ วันนี้จะมาอ่าน RT ค่ะ ตุ๊กตายี่ห้อเข้าใจข้าวต้ม เอื้อเฟื้อ ว่างเว้นไหว้เจ้าเหนือล้าจังหวัดกระป๋องชีวิตชมพู่ประมาทตำบลละครความสุข เศร้าตลกเพลิดเพลินกะหล่ำปี วันนี้โรงเรียนจัดกิจกรรมให้นักเรียนบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนโดยช่วยกันเก็บขยะและทำความสะอาดบริเวณสถานที่จัดงานประเพณีของหมู่บ้าน มีการคัดแยกขยะที่เก็บได้เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ส่วนที่เหลือนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี นักเรียนคัดแยกกระดาษขวดแก้วและภาชนะพลาสติกออกจากขยะเปียก ส่วนใบไม้ใบหญ้าต่างๆสามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก คุณครูชื่นชมนักเรียนทุกคนที่ร่วมมือทำให้ชุมชนน่าอยู่ สวัสดีค่ะ